Promyoti.
ขอบขอบคุณครับ ผมไม่ทราบว่าจะพูดว่าอะไรเพราะว่าผมเพิ่งมารับตำแหน่งได้แค่ สามสัปดาห์สามอาทิตย์นะครับ ขอแนะนำตัวกับท่านนะครับผมคือกงสุลใหญ่คนใหม่นะครับชื่อศักดิ์ศรีพรหมโยธีนะครับ มาแทนท่านกงสุลใหญ่คนเก่าคือท่านทรงพลสุขจันทร์ซึ่งตอนนี้ท่านก็กลับไป รับตำแหน่งที่เมืองไทยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมนะครับ ชุมชนชาวไทย ที่เซนต์หลุยส์นะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางวัดพระศรีรัตนรัตนารามที่ได้จัดงานสงกรานต์ ในวันนี้ขึ้นนะครับ ผมเคยไปอยู่ในต่างประเทศหลายแห่งนะครับ ที่มีคนไทยมากมาย ผมประทับใจที่นี่มากเลยนะครับคือถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนไทยที่ขนาดไม่เล็กและไม่ใหญ่แต่สามารถจัดงานได้ระดับนี้แล้วก็มี ผู้คนสนใจมากขนาดนี้เนี่ยผมต้อง ขอแสดงความยินดีกับผู้จัดนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของของชุมชนไทย ในต่างประเทศโดยเฉพาะในในอเมริกานี้นะครับ นิดหนึ่งนะครับคือผมอยากจะขอกล่าวเรื่องงานสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ สักนิดหนึ่งสำหรับปีนี้นะครับ เทศกาลสงกรานต์เนี่ยจะเป็นวันถือว่าเป็นวันปีใหม่วันขึ้นปีใหม่ดั้งเดิมของไทย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือได้ว่า เป็นวันขึ้นปีใหม่ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีมหามงคลยิ่งนะฮะของคนไทยทั้งปวงนะครับเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เนี่ยจะเป็นปีที่เราจะมีงานใหญ่นะฮะฉลอง ในในปีเดียวกันถึงสองงานนะครับ เราเรียกปีนี้ว่าเป็นปีมหามงคลนะครับก็คืองานแรก ก็คือ ในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับจะเป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะฮะการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และงานมหามงคลที่สองนะครับคือวันที่ สิบสอง สิงหาคม จะเป็น วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งท่านจะมีพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาหรือที่เราเรียกว่าเจ็ดรอบครบเจ็ดรอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองงานใหญ่นี้เนี่ย ก็ถือเป็นงานมหามงคลนะฮะซึ่งเกิดขึ้นในปีเดียวกันหายากมากนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ย วันสงกรานต์ปีนี้เนี่ย ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ปีมหามงคลของไทยครับ Uh, just for, for your um, our colleagues that doesn't speak Thai, I'm just telling our, our community that uh, Songkran Festival, we consider this a, a Thai New Year, and this year will be a special year for Thailand. Uh, we will have uh, two special occasions in one year, which involve the, the first one is the uh, anniversary, seventieth anniversary of His Majesty the King uh, on the throne, seventy years, which is still the longest reigning monarch, on the ninth of June. And the second one um, is the uh, on the twelfth of August, is the, the birthday anniversary of His Majesty the Queen. Uh, she will be eighty-four years old. eighty-four in Thai terms um, is, we call it the seventh cycle, the cycle of twelve years. So it will be a very special year for Thailand that we will have these two special occasions, and it will be celebrated throughout Thailand and throughout the world. ก็ในชั้นนี้ผมก็ ไม่ขอพูดอะไรมากยาวนะครับ ก็อยากจะขออวยพรนะฮะขอให้ทุกท่านสำหรับวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่นี้ก็อยากจะขอให้ทุกท่านเนี่ย ประสบผลสำเร็จนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ มีอนาคตที่แจ่มใส สำหรับต่อไปสำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งหมดนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับ